สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ เรามาตามงานพี่ตั้มต่อ ชัดไหมเนาะ โอ้ย บ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย ไปสิ
ผมนะครับ รถสีขาว
นะคะ สัญญาณไม่มีเนาะ ค่ะ สวัสดีคุณนัชชานะคะ โอ้ยเนาะ พี่น้องพ้องปายบ่มีสัญญาณ ประตูรั้วเราก็ไอ้นี่แล้วเนาะ ทำ นะคะ โอ้ย ข่อยเสียจังไดกับสัญญาณโทรศัพท์ สวัสดีทั้งเก้าท่านนะคะ โอ้ เนาะ
อะไรขาดอะไรหาย อะไรขาดอะไรหาย ย่าก็จะเดินเดิน เขาจะบอกว่าย่าโชว์หุ่นไม่ใช่ค่ะ ย่า
เรามาตามงานอ่ะ เฮ้ย เนาะ
ย่าดู
นะคะ มันชัดไหมคะ ข่อยเสียจังได
หมวกเกาหลีจ้ะ
เขาเอาอะไรมา
ไป โอ้ย เฮ็ดจังไดจังสิได้อันนี้
งานใหญ่ งานไหน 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 งานใหญ่
มันบ่มีสัญญาณเนาะค่ะ
แต่ว่าเครื่องของพ่อก็ไม่ได้ร้อนนะ เมื่อกี้นี้มันก็หลุดหลุดหลุด เดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องใหม่ มั่วกันมาก ใช่ค่ะ อยากไปดำนานะ มา
นะคะ ตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์เรา โอ้ย มีปัญหาตลอดถ้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยสิเฮ็ดจั่งใด นะคะ เรามาดูการทำงานพี่ตั้มต่อเนาะ ทำงานตรงประตูเนาะ โอ้ย แดด โอ้ย
หน้าพี่แอนเนี่ยเต็มจออย่างนี้เลยเมื่อกี้ อย่างนี้เลย
เออ ไม่เป็นไร
เนี่ยเขายังเห็นอย่างนี้เลยเมื่อกี้
โอ้ย โอ๊ย ไม่ใช่แล้ว นี่นายโพธิ
ตกใจมากเลย นี่หน้าคนเยอะเนี่ย
นายโพธิมาแล้วก็ตลก
ทำไมน่ากลัวจังเลยเนี่ย เห็นยันรูขุมขน
ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดกับเน็ตข่อยเนาะ พี่น้องเอ้ย
เป็นไง นั่น สัญญาณพี่พอลลี่
ฮะ
โอเคไหม
สัญญาณไม่ดีป่ะ
ไม่มีสัญญาณนะ
นี่คือการเด้งหมัดเด้งหมัดเลย
ไลฟ์สดไม่ได้นี่
เออ เมื่อวานดูช่องพี่พอลลี่อยู่เด้อ ภาพเบลอมาก
เนี่ยมันเป็นแบบนี้ตลอดเลย
แล้วพี่ใช้สัญญาณอันนั้นยัง
พอลลี่
AIS อ่ะ
ได้ไหม
ค่ะ
เอาละสายบุญ
มีการเรียกร้องนะคะ นี่นะคะ เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
ฮะ
เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
คนนึง
นี่ไง เอาเราเตอร์มา
ตอนนี้นะใช้สัญญาณเน็ตอันเครือข่ายนะคะ ไม่ได้ใช้ไวไฟเนาะ
ครับเครื่องขนาดเครื่องแบบ
นั่น โอ้ย เฮ็ดจังใดวะ
เหมือนกัน
สงสัยต้องเอาสัญญาณไปอาบน้ำบ้างแล้วล่ะ มันอาบเหม็น
เอาต้องเอาไวไฟไม่อยู่หลังบ้านพอดี ก็อยากให้มันเร็ว เอาแบบเชื่อมเราเชื่อมต่อเราเตอร์เอา
ไม่ เพราะว่าเชื่อมไอ้ทำเสาขึ้นไปเลย เอาไวไฟชูขึ้นฟ้าเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเอาไวไฟขึ้นทำเสาข้างบนขึ้นก็ได้หมดเลยแถวบริเวณนี้
มันจะมาบังเนาะ
บ่บังเลย เอายาวเลย
เพราะเรื่องของเรื่องอ่ะ เราอยู่ลงทั้งโกดัง ทั้งรั้ว ทั้งอะไร
ฮะ
ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
โอ้ย ข่อยขึ้นไลฟ์สดบ่ได้พี่น้อง โอ้ย
มาทางนี้มาช่องแอนชาแนล
ไม่เป็นไร สร้างรายได้ยังไม่ได้
ค่ะ ก็สิแก้ไขจังใดเนาะ
ไอ้พอรีดได้แต่มุมนู้นนี่ ตรงข้ามปูนแต่มันร้อนไง
เดี๋ยวจะลองเอา มันอยู่นั่นมันแดดเนาะ ค่อยก็จนดำมือวานนี่ก็ได้
โอ้ยมีคุณสามวันสามวันอีกหมด ชื่อแต่ละคน หมดชั่วโมง
โอ้เนาะ
ใส่ปลาข้ออีกสองตัว ไหน หรือบอก บ่ได้บ่
ไม่ได้
เนาะ บ่ได้ลีนี่ เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เอาแต่บ่ได้
ได้อยู่นะ มันก็ขึ้นอีก
เชื่อมต่อ Wi-Fi
เชื่อมแล้ว
บ่สิเชื่อม Wi-Fi เจ้าของ
ฮะ
เชื่อม Wi-Fi เจ้าของนี่ เข้า Wi-Fi ไหม เชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi เอา Oppo Reno 5 ไม่ใช่ เชื่อม
อันนั้นโอม
ไม่เอา
มันบ่ขึ้น
Oppo ตัวนี้นี่ Oppo Reno 5
อดว่านวดเป็นอยู่เลยจะให้นวดอยู่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นวดสักชั่วโมงนี้ อยู่บ่ลูกสาวนั่น
โอ้ยยังบ่ตื่น เฮ้ย พี่พอลลี่หนูพักนักไม่
เชื่อมต่อแล้ว อ่ะ ขึ้น
พี่พอลลี่ หนูไม่ได้น่ะ เน็ตหลุด
เออ เอา
ทำไม เดี๋ยวอีกครั้ง
เน็ตหมุนเลย
แน่
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่สายบุญ
แล้วเหน็บกระเป๋าไว้ทีเนี้ย เพราะโทรศัพท์มันอยู่ในนี้
ขอบพระคุณพี่สายบุญที่แชร์เน็ตให้นะคะ
โอ้ย
เห็นไหม
สวัสดีทั้งสามสี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูการทำงานของพี่ตั้มเนาะ ว่าเรามาทำตรงประตูต่อนะคะ ตัวรางนะคะ ประตูนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ